ถ้าเคยได้ยินช่วงนี้จะพูดถึงคำว่า copilot เอ่อ GPT เนี่ยหรือว่า Generative Pre-trained Transformer เนี่ยมีเวอร์ชันที่เป็น สามจุดห้า ล่าสุดใน Bing เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสี่ ในตัว Engine ตัวนี้ก็จะมีอยู่ใน Bing นะครับผมมี Service ตัวหนึ่งอยู่บน Azure นะ
อาจารย์เอกเห็นมุมอะไรดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจในเรื่องการ
ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันเลย เช่น ผู้บริหารเฮ้ยสรุปอีเมล
ใช่
ทุกอีเมลให้พี่หน่อยก็เหมือนว่าเป็นสมองอีกระดับหนึ่งนะ ความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
อืม
แล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะเก่งขึ้น
เก่งขึ้นใช่
เรื่อยๆ แบบ exponential เดี๋ยวเราจะคุย part เรื่องของ เอ ไอนะครับ
เอ ไอ
ซึ่งเป็นความสามารถหนึ่งใน Power Platform โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ โอเค คุณนริศรนะครับ หรือว่าคุณแชมป์นะครับ
สวัสดีครับ
เอฟเฟกต์มือครับ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแชมป์ครับ
สวัสดีครับโอเค
ครับชื่อแชมป์นะครับนริศรนะครับผมก็อยู่ Microsoft ดูภาคการศึกษานะครับผมก็ยินดีที่ได้รู้จักครับผมเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงฟีเจอร์นะครับผมซึ่งซึ่งของเอ่อ GPT เนี่ยหรือว่า Generative Pre-trained Transformer เนี่ยนะครับชื่อเต็มๆของมันนะครับก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ
Transform Transformer นะครับ
เพิ่งเพิ่งรู้ชื่อเต็ม
Transformer ล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีหลายเวอร์ชันมีเวอร์ชันที่เป็น
โอ
สามจุดห้า แล้วก็ล่าสุดใน Bing เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสี่ ในตัว Engine ตัวนี้ก็จะมีอยู่ใน Bing นะครับผมแล้วก็
โอเค
มี Service ตัวหนึ่งอยู่บน Azure ภายใต้ Umbrella ของที่ชื่อว่า Cognitive Service เป็นตัว openai Service เอา Engine ของตัว GPT เนี่ยมาใช้ แต่คราวนี้มันจะต่างกับ GPT ที่เราอาจจะลองเล่นจาก ChatGPT หรือใน Bing ก็คืออันนี้มันก็จะ train รวมกับ Data ภายในของลูกค้าด้วยนะครับเพื่อให้ตอบคำถามเกี่ยวกับ Product เฉพาะสมมุติถ้าเราเป็นฝ่ายผลิตหรืออะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็จะมีแบบเฉพาะองค์กรนะครับเฉพาะ
ครับ
Consumer Product ก็จะผ่าน Bing ไปนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมตัวที่เป็น AI Model ซึ่งก็จะอยู่ในตัว AI Builder ตอนนี้ถ้าเรามาดูที่ AI Model นะครับมีหลายตัวมีมามานานแล้วนะครับหลากหลายหลากหลาย category นะอย่างเช่นด้าน Document ก็คือ extract จาก invoice เรามี invoice มาก็เก็บค่า information ออกมาขึ้นมาเป็น text ขึ้นมาเป็นตัวเลขแล้วเราก็อ่าแล้วแต่ flow หรือแล้วแต่แอปเราแล้วว่าจะเอาไป store ไว้ที่ไหนหรือเอาไป process ที่ไหนต่อก็จะมีหลายแบบมีด้าน text นะครับผม extract key classify ด้าน object detection นับสิ่งของนะครับว่ามีกี่ชิ้นในรูปแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่มาใหม่นะครับก็คือตัวที่เป็นอ่าใช้ GPT Engine แน่นอนว่า GPT เนี่ยมันก็จะเป็น Search Engine ประมาณนึงโต้ตอบกลับมาเหมือนเหมือนมนุษย์นะครับผมจะต่างจาก Search Engine แบบ traditional นะครับผมซึ่งวิธีการ Search เนี่ยเวลาเรา Search Input ไปเนี่ยเพื่อเพื่ออาจจะ
ครับ
บอก AI ที่เป็น GPT เนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า prompt นะครับผมนะครับ prompt และสิ่งที่มันตอบมาก็อาจจะเรียกว่า response หรือ result อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเกิดคำที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็คือ prompt engineer นะครับผมก็คือคนที่อ่าเอา search ตัวนี้มามาใช้งานร่วมกันแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับใน Product Microsoft เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นแนวแนวนี้ด้วยนะครับหลาย ๆ ตัวนะครับทั้งเช่น Dynamics หรือว่า Office หรือว่า Power Platform ซึ่งตรงนี้มันก็จะมี template วิธีการให้ดูถ้าเรายังไม่มีไอเดีย อย่างเช่นถ้า summarize text ให้สรุปมานะครับจาก passage ที่เราเดี๋ยวเราจะจะจะให้โจทย์กับมัน
อือฮึ
เขาบอกให้ summarize text นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างการสอนนะครับ แล้วก็จะมี start text แล้วก็ end of text ตัวนี้นะครับผมแล้วแล้วระหว่างกลางเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะ
อือฮึ
input เข้าไป สมมุติว่าผมมีตัว passage ตัวหนึ่งนี่ก็สดๆนะครับเรา paste แล้วนะครับ เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่บอกว่าอยากให้สรุปลอง test ดูนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะสรุปมาอย่างนี้นะครับผม
Wow!
อืม ๆ โอเค
นะครับ
โอเค
อ่าเป็น passage สังเกตว่าหลายหลาย paragraph อยู่นะครับ แต่ตอบมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ
อ๋อ
คือแอปพลิเคชันแบบที่หนึ่งนะครับที่ต่างว่าเรามีพวกอ่า
อืม
document หรือว่ามีอีเมลที่เข้ามา แล้วก็ค่อนข้างจะมี text เยอะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลา ตรงนี้ก็ช่วยย่นระยะเวลาในการที่จะ
อืม
ประมวลผล อันนี้คือแบบ summarize นะครับผมแบบต่อมา
ใช่ นึกนึกนึกถึง use case ของการใช้งานเนาะ โอเค ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแบบเป็นเล่ม ๆ เฮ้ย ดูแบบสั้น ๆ ง่าย ๆ ดังนั้นอันนี้คือใช้งานในชีวิตประจำวันเลย เช่น ผู้บริหาร
ใช่
เฮ้ย สรุปอีเมล ทุกอีเมลให้พี่หน่อยได้ว่า ยังไงว่า ลูกค้าว่ายังไง หรืออะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ แล้วถ้าแบบ เฮ้ย มีความซีเรียสก็ลงไปดู
ลงรายละเอียด
อ่า หรือให้เลขาดูแล้วกัน
ใช่
อะไรเงี้ยเนาะ อืม
ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเราก็ไปใช้ทั้งดื้อๆเลยนะครับ จะทำอย่างนั้นก็ได้
อืม
แต่จะให้ดีกว่าก็มีการกรอง แล้วก็เราก็อาจจะ modify แล้วก็ส่งกลับไปให้ให้ใช้งานจริงๆ
อ่า ChatGPT ของ Microsoft ใช้ภาษาไทยได้ไหมครับ
อ่าเบื้องต้นก็พอพอได้อยู่ครับ
ผมได้ลองยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้
เออ
เทพเท่าภาษาอังกฤษนะ
อ๋อ อ๋อคุณ
เดี๋ยว
อืม
อ่าได้เลยนะ
สมมติตัวอย่างอันนี้ อันนี้ก็บอกว่าให้ตอบกลับไปหาลูกค้าอย่างสุภาพ สมมุติเรามีเมลโดน complain มานะ คุณมีระบบเปิด ticket ที่แย่มากครับ ทางเราได้รับคำตอบช้าไปสิบชั่วโมงแล้วทีมช่างไม่ได้ติดตามงานอย่างใกล้ชิดเลยครับ สมมุติถ้าอันนี้เป็นระบบตอบเมล
อืม
เราบอกให้ช่วย draft เมลมาให้หน่อยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้เราอันนี้ก็จะตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ช่วยช่วยสรุปเป็น draft ให้นะครับว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ดังนั้นเราจะส่งด้วยประโยคเดิม แต่ว่ามันอาจจะแบบตอบด้วยประโยคไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ ใช่ ใช่ อย่างวันเมื่อเช้าผม test ยังมีตอบภาษาไทยด้วยก็มีรี rephrase จากตรงนี้แล้วก็เพิ่มอ่าคำสร้อยนิดนึง ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็น experimental อยู่นะครับ ยังไม่ได้ตัวจริง คือมันตอบแบบมนุษย์ มันยังสามารถที่จะสร้างไอเดียขึ้นมาได้นะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของ create blog อย่างนี้นะครับผม create blog post สมมุติว่า
ครับ
ผมชอบดู Star Wars นะครับ ยังงงอยู่นะครับ อ่า
ใช่
อ่ามาแล้วนี่เห็นไหมโอ้โห
นี่
ครับแล้วตรงนี้เราก็เอาไปแก้ต่อให้นักภาษาแก้ต่อนะครับผมจริงๆก็จะมีหลากหลายแบบตามนี้นะครับแต่ว่า
อืม
use case ที่ผมอ่าจะเตรียมมาณวันนี้ก็คือผมก็จะได้รับอีเมลมาอีเมลหนึ่งนะครับผมเป็นอีเมลนี้นะครับอ่าก็คือมีซอฟต์แวร์สั่งมาแล้วก็มี
ครับ
เอส เค ยู อะไรก็ไม่รู้นะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วแล้วจะทำยังไงนะครับผม ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับอ่า เราก็ลองก๊อปแล้วก็ลองใช้ AI ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า extract information from text นะครับผม extract information ที่ที่ถูกต้องก็คือตรงนี้ผมสอนอ่ะเดี๋ยวจริงๆแล้วต้องแก้แก้ตรงนี้นิดนึงนะครับผมเป็นเอส
อืม อ๋อ อืม
เค ยู number นะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
enrollment นะครับ
โอเค
number นะครับ แก้นิดนึงให้มันตรงกับ context นะครับ
ดังนั้นก็ให้ AI เข้าไปอ่านแล้วก็สกัดเอาสิ่งที่อยากได้เฮ้ยโอ้โหลูกค้าส่งมามันเยอะเหลือเกินหรือว่า
อ่านข้อมูล อืม
เออใช่
detail มันเยอะเกิน เอกสารเป็นปึกเลยเฮ้ยตกลงมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่ เอกสารเรื่องออเดอร์เมลเรื่องออเดอร์เรื่องของ customer feedback พวกนี้ก็ก็เอามาใช้ในนี้ได้นะครับช่วยช่วยกลั่นกรองแล้วก็ดึงข้อมูลที่สำคัญนะครับ
โอเคเหมือน
นะครับแล้ว
เหมือน เลขาตกลงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะไว้ไว้ดูแบบเบื้องต้นได้เลยเนาะ
อ่าใช่ อ่า
ดีครับ
แล้วก็จะมีที่เป็น เปลี่ยน format ได้นะครับผมสมมุติเมื่อกี้เป็น text อันนี้ลองเปลี่ยนเป็น tabular format อ่าสังเกต
อ๋อเป็นตาราง
ตาราง
อ๋อ
ใช่เราจะเขียนเปลี่ยนเป็น JSON เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวกลับไปที่สไลด์นะครับก็คือ
โอ้ มา ครับ
อย่างเช่นอันนี้ก็ให้เขียนเป็น JSON เพราะบางทีเราเอาไป integrate กับโปรแกรมอื่นเนี่ยเขาจะรองรับเป็น
อืม
JSON ซะมากกว่านะครับผมก็
นี้คนที่เป็น developer นี่น่าจะชอบมากนะครับ
โอ้ชอบ
เพราะ
อ่า
เลย
ส่วนใหญ่เรา
ใช่
เราคุยข้อมูลเป็นรูปแบบ
เป็น
JSON เยอะมากครับเยอะมาก
JSON นะ
ก็
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตต่อแล้วกันนะครับผมก็อันนี้
ได้เลยครับ
ยังยังเป็น preview อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ที่ environment ที่เป็น ยู เอส อยู่นะครับก็คือเวลาสร้าง Power Platform เนี่ยมันจะต้องกำหนด environment นะครับผม
ได้
อืม
ก็จะต้องไปลงที่
เลยครับ
ยู เอส ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวทยอยมานะก็อย่างที่บอกนะครับ challenge ก็คือเรื่องของอ่าบางคนที่เป็นหน้าที่รับ feedback เนี่ยก็จะได้รับเมลหรือได้รับพวก พี โอ พวกนี้เยอะนะครับผมก็อันเนี้ยก็เอามาช่วยได้นะครับ
ครับ
Action ตอนนี้ใน Power Automate ก็จะมีขึ้นมานะครับชื่อว่า Create, Create Text with GPT on Azure OpenAI Service จะเป็น Preview อยู่นะครับแล้วก็ตัวตัว
โอเค
Action จะมีสองอันนะครับคือ Text ก็คือตัวที่เป็นมัน predict ออกมานะครับผม return result มาจากการที่เรา prompt เข้าไปนะครับแล้วก็ finish reason ก็คือ
อืม
close open อะไรอย่างนี้เหมือนเป็นแบบว่า result นะครับผมจริงๆแล้วเกี่ยวกับ openai ก็จะมีอันนี้ที่เป็น independent ที่เขา publish มาครับทำทำ custom ที่ที่ publish ออกมาแต่อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น openai ปกตินะครับไม่ได้เป็น ChatGPT ของ Microsoft ที่เป็น native เองผมขอเล่นวิดีโอในนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมอธิบายครับก็คือพอเราสร้างเราสามารถสร้าง
ได้
flow มานะครับแล้วก็ไอตัว action เมื่อกี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ สังเกตช่องกล่องนี้จะเหมือนไอตัว preview ที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยนะครับผม
อ๋อ
ก็จะเป็น summarize ก็จะเป็น extract หรือว่าจะเป็นแบบให้สร้าง passage หรืออะไรอย่างนี้นะครับผม
อืม
คราวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือจะมีปุ่มที่ชื่อว่า create instruction นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนิดนึงอ่ะ create instruction ตรงนี้เราสามารถที่จะ test ก่อนก็ได้ ก็อารมณ์เหมือนเมื่อกี้เลย สังเกตอันนี้ก็เป็น passage เดิมที่ผม
ครับ
copy มานะครับผมก็ใส่ input อ่ะแล้วก็ลอง test ออกมานะครับอ่ะอันนี้ก็ดูโอเคนะครับ ถ้าโอเคปุ๊บก็ใช้เลยนะครับผมซึ่งอย่างใน flow เนี้ยคือตัวตัวเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ตัว flow มันจะต้องผูกกับตัว approval โดยโดยเสมอไม่งั้นมันจะขึ้นเตือนนะครับผมเหตุที่จะต้องมี approval flow ก็คือให้เจ้าของคนที่ run เนี่ยนะครับทำการอ่า evaluate อีกรอบหนึ่งนะครับว่า GPT ตอบกลับมาเนี่ยได้อย่างที่เราพอใจหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้มันยังเป็น experimental อยู่นะครับผมสองก็คือยัง
ครับ
Microsoft มีการดีไซน์ที่เป็น responsible AI นิดนึง เราไม่ได้อยากให้เขาเอาไปใช้โดยที่ไม่ได้กลั่นกรองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่า suggest ว่าควรจะมีตัว approval ให้ user ทำการอ่าน skim แล้วก็จะถ้าจะเอาก็กด accept ถ้าไม่เอากด reject แล้วก็อาจจะ copy มา modify อีกทีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมโดยโดยเบื้อง
อืม
ครับ
ต้นจะณตอนนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผม
อาได้ครับโอเค
อ่ะผมกด run แต่คราวนี้ผมจะเปลี่ยน input บ้าง ผมก็ไปเอาไอ้ตัวที่เป็นหนังจาก Star Wars ตอนแรกที่จะเป็นตัวตัวอักษรเลื่อนขึ้นมานะครับผมเอามาให้สรุปนะครับผม
ชอบ Star Wars นี้
อ่านะครับ แล้วก็ลองดูนะครับอ่าถ้ามันวิ่งไปปุ๊บ อย่างแรกมันจะต้องเด้งตัวที่เป็น approval flow ก่อนนะครับผมอ่าเด้งมาที่ approval ก็ไปกด approval ในเมลก็ได้นะครับ ใน Microsoft Teams ก็ได้ สังเกตก็จะมี AI summary ให้เรียบร้อย ถ้าเราพอใจแล้วก็กดโอเค ตัวตัวตัวเนี้ยผมก็เขียนว่าถ้า approve ก็ส่งไปในเมลนะครับผมนะครับ ก็พอเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เรามาดูผลนะครับ ก็จะมีอีเมลมานะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นผลเรียบร้อย แล้วก็มีสรุป AI ว่า response เป็นยังไงนะครับผม complete request หรือเปล่า
อื ม
ตอนนี้ flow ยังเป็นอย่างที่บอกนะครับ ยังต้องมี approval อยู่นะครับ อันนี้คือ demo แรก ส่วน demo ต่อมานะครับที่เป็น เอส เค ยู ของผมนั่นแหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะครับ คราวนี้ผมจะเอาที่เป็น approval flow ออก แล้วดูซิว่ามันจะ response ยังไงอ่าสมมุติว่าผมมีตรงนี้นะครับอ่าลองสร้างดูก่อน แล้วก็ paste ข้อข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็ลอง test โอเคนะครับ ก็ดูดีนะครับ แต่อันนี้มัน display เป็น text นะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนเป็นแบบ tabular หรือแบบ JSON อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับผมก็ดูดูดีนะครับ ซึ่งปลายทางเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็แก้เป็น tabular ก่อน มันจะได้ตอบให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลายทางเนี่ยผมก็จะเอา dynamic content ของคำตอบมาใส่ใน Teams ที่เป็น adaptive card นะครับให้มันตอบเป็นการ์ดนะครับผม
อืม
อ่าก็ลองดูนะครับกด run นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็ลองใส่ message จริงๆนะครับ อันนี้ยังเป็น manual trigger นะครับ เพราะฉะนั้นเราตรงนี้นะครับนิดนึงสังเกตว่าพอเราไม่ได้มี approval flow มันก็จะเตือนว่าเออจริงๆมันควร
อ๋อ
อืม
จะต้องมีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บล็อกอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เตือนด้วยความหวังดีเฉยๆ
ความมั่นใจ
อืมอืม
อาครับ
ครับ
โอเคเข้าใจ
ก็ยังตึงหลัก responsible ai อยู่ trigger เนี่ยก็ยังเป็น manual อยู่ จริงๆเราใส่ที่เป็นอ่า trigger by event ก็ได้นะครับ
อื ม
แล้วแต่อันนี้เป็นการ test ก็ส่งมาเรียบร้อย พอส่งใน adaptive card เราก็ดู result หน่อยว่ามันมาหรือยังสังเกตว่ามันก็จะสรุปมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น AI Builder ในตัวที่เป็น Power Automate นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะให้ดูที่เป็นอยู่ใน Power App Power App ก็มีเหมือนกัน ก็คือกดเข้าไปที่ตรงถังเนี่ยครับ ที่เราจะ add data source จะ add เป็น เอส คิว แอล data word
อืม ครับ
SharePoint นะครับแต่มันจะมีตัวใหม่มาชื่อว่า create text with GPT นะครับผมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กด
อืม
add เข้ามาในในในตัว Power App Studio ของเราเนาะเพื่อที่จะได้ดึงไอตัวคำสั่งมันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมลองเล่นมานะ ก็มีอยู่คำสั่งเดียวนะครับ คือก็คือตัวมันแล้วก็ dot predict นะครับ dot predict แล้วก็เราก็ใส่
อืม เด็ก
text text input เข้าไปครับ แล้วก็ dot text นะครับ
โอเค อืม
อืมนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยเราก็สร้าง input box แล้วก็เอาปุ่มนี้ไปผูกกับตัวแปรชื่อ response นะครับแล้วก็ในใน
อืมครับ
text เอ่อ display text ตัวเนี้ยผมก็ใส่ลงไปว่าเป็น response นะครับ ดูซิว่ามันตอบว่าอย่างไร ผมบอกว่าให้เขียน
อืม
article เกี่ยวกับประเทศไทยที่เป็นตอบเป็น bullet point สอง bullet นะ แล้วก็โทนแบบ professional หน่อยนะครับผม ลองกด execute ออกมาก็ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
อือฮึ อืม
สรุปประเทศไทย อันนี้ก็จะจริงเลือกโทนได้นะ โทนที่เป็น enthusiastic ก็คือตื่นเต้น โทนที่เป็น funny โทนที่เป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็
อ๋อ
ลองเล่นดูนะครับ ก็อาจจะล้อความเป็น
อ๋อ
Bing ใน Bing นิดนึงนะครับผม ซึ่งซึ่งเลือกโทนได้
อืม อ่าสมสมมติว่าฟีเจอร์นี้อ่ะผมถาม developer ฮะอาจารย์เอกเห็นมุมอะไรดูแล้วเป็นยังไงบ้าง น่าสนใจไหม
จริงๆ ตรงนี้ก็น่าสนใจในเรื่องการสรุปต่างๆนะครับครับ
โดยส่วนตัวผมผมอาจจะนึกไปถึงมุม เรื่องของ automation ที่แบบเฮ้ยมันก็เหมือนว่าเป็นสมองอีกระดับหนึ่งนะที่แบบเฮ้ยไม่ใช่แบบคิดแบบเป็น logic แต่ว่ามันก็มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเก่งขึ้น
เก่งคือใช่
เรื่อยๆแบบ <laughs> exponential
ใช่
โอเคซึ่ง
อย่างอ่าอย่างอย่างถ้าใครใช้เคยเคยเล่นนะผมไม่แน่ใจว่าทางอ่าท่านผู้ฟังบางคนอาจจะไม่เคยเล่นผมแนะนำนะ
เคยไหมอืม
ต้องไปลองเล่นครับ
ครับใช่ใช่ใช่
ChatGPT คือเวลาเราคุยอย่างเช่นผมบางทีถามอะไร ChatGPT อ่ะความรู้สึกนึงคือเขาตอบเหมือนคนตอบไม่ใช่ตอบเหมือน AI ตอบเราอ่ะ
อืม อืม
อย่างเช่นเราถามคำถามแรกไป
อืม
เราไม่ต้องเราถามคำถามที่สองไม่ต้องไปบอก reference จากคำถามแรกด้วยนะเราเหมือนเราคุยต่อจากคำถามเมื่อกี้เนี่ยแล้วมีอีกแบบนึงเป็นอย่างนี้ด้วยนะคือเขาเหมือนคุยเออมันมันมันธรรมชาติจริงๆนะมันธรรมชาติมันไม่ได้เหมือนเป็นหุ่นยนต์ตอบเราอ่ะ
อืม ธรรมชาติ อีกหน่อยเราก็จะไม่รู้ว่าเราคุยกับใครอยู่
อ่าฮะ ใช่ใช่ผมเลยแนะนำเลยคือถ้าเกิดยิ่งใครไม่เคยไม่เคย
โอเค อ่ะเตรียมรองรับสำหรับโลกอนาคตกันนะครับทุกคนนะก็ต้องเตรียมเตรียมตัวในเรื่อง
เล่นนะ ลองเล่น ลองเล่นอ่า ครับ
ใช่แต่
เทคโนโลยีด้วย
ครับ
แต่มนุษย์แต่มนุษย์ยังต้องทำงานอยู่นะครับ ยังต้องเอาเอารับสารจากมันแล้วก็มามาประติดประต่อนะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เพิ่ง เพิ่ง ใช่ยังเพิ่งคุยกับอาจารย์ชัยเวชเลยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องทำไงเราต้องยังต้องทำอยู่ไหม
อ่าอ่าใช่
อ่าเราต้องทำ
ต้องทำอยู่
นะครับเราต้องเรียนรู้มัน
เรา
ใช่
ต้องทานก่อนเพราะว่าเรา
อ่าเพราะเป็นแค่เหมือนผู้ช่วย
อ๋อ
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาช่วยเรานะครับ แล้วก็เราอ่ะเป็นคน execute ตอนสุดท้ายในการส่งงานหรือในการ process เพราะว่ายังไง
ใช่
เพราะว่าบางทีมันก็ส่งออกมาด้วยตัวอย่างตามที่มันเข้าใจ ซึ่ง context ในในงานงานนั้นเรารู้มากกว่า เราแค่หยิบของมันเพื่อทุ่นเวลาแล้วก็เอามาใช้นะครับผมไอ้พวกเนี้ย concept พวกเนี้ยในเอ่อ
ถูกต้องครับ
เอ็ม สามหกห้า หรือใน Dynamic ถ้าเคยได้ยินช่วงนี้จะพูดถึงคำว่า copilot ตามชื่อเลยครับเขาเขาไม่ใช่เป็นนักบินหลัก หรือเราไม่ใช่เป็นนักบินหลักเขาเขามาเป็นผู้ช่วยนักบินสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขับเครื่องบินเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว tool พวกนี้มันมาช่วยเรานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเออเราเราจะเอาของมันมาทั้งดุนๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ
จะมา
อาจจะไม่ได้ตรงโจทย์
โอเคอาจารย์อาจารย์ภคพงศ์ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆผมเพิ่งลองใช้นะครับ ChatGPT กับตัว Bing นะครับที่เป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยน่าจะแค่ครั้งสองครั้งเองแต่ชอบนะครับแต่ชอบแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปดูไอ้ที่มันอะไรนะเป็นตัว Copilot ที่มันสร้าง Document สร้างอะไรให้เราอัตโนมัติเนี่ยก็ชอบมากเลยนะครับน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะต่อไป
อืม
ครับ
เราจะงานเร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวมีคำถามนิดนึงครับโอเคเดี๋ยวผมดึงจากอ่ะเอ่อ GPT Engine ของ Microsoft จะเป็นตัวที่เรียนรู้ข้อมูล up to date ไหม
ตอนนี้ก็ของของ Microsoft เท่าที่ผมเข้าใจนะนะตอนนี้ของ Azure ยังเห็นอยู่นะครับ เป็น สามจุดห้า อยู่นะครับผมก็ค่อนข้างจะ
อืม
up to date แหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ powerful คือความ up to date มีแต่ความ powerful จะเป็นตัว สี่ นะครับผม
อืม
ซึ่งในใน Azure Service ยังไม่มี เท่าที่ผมเห็นนะ ล่าสุดวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากครับผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ยังอ่าน สามจุดห้า
เออ
อยู่เลย สี่ มาแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งของตัว Power Platform ตัวนี้ผมเข้าใจว่ายังยังเป็นยังไม่ยังไม่ได้สี่นะ แต่เขายังไม่ได้เปิดเผยมานะครับใน internal นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ถ้าได้รับอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวจะรีบแจ้งนะครับ
อืม
ผ่านช่องทางในกลุ่มนะครับ
ได้เลยครับ เอ๊ะเอ๊ะอย่างพวก Copilot อ่ะอย่างอย่าง
มี plan ว่าจะได้ใช้ประมาณเดือนไหนนะฮะ
เออ
แซม
ตัวนี้ยัง preview อยู่นะครับ เรื่องเรื่องของตัวนี้นะครับผมส่วน Copilot ในใน Office ก็ทางลูกค้าสนใจกันมามากนะครับ แต่ก็ยังยังยังไม่ได้มีเวลาที่แน่นอนนะครับ แต่ก็น่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสำหรับ
keep keep finger cross น่าจะมาใน
ไอ้
สาม เดือน ห้า เดือนนะครับ
อันนี้ถามเรื่อง Approve ครับของคุณวัชระถามว่า
รู้
Approve ปกติ
Approve ข้อมูลแล้วข้อมูลกลับไปที่ไหนครับ
จริงๆ ผลของการ approve จริงๆ แล้วมันจะเก็บไว้ใน table ของชื่อว่า approval ใน Dataverse นะครับแต่ว่า
อืม
approve เสร็จแล้วไปไหนต่อ อันนี้เรา develop เองว่าจะเอาไปเก็บที่
ไม่
Dataverse เพิ่มเติมเก็บที่ เอส คิว แอล เพิ่มเติมอันนี้ก็แล้ว แต่แต่ผลของการ approve นะครับ ก็จะอยู่ที่ Dataverse
แชมป์มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับว่ามีอะไรที่มันน่าติดตามแล้วหรือทิศทาง Microsoft เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างอ่า
ก็อย่างอย่างที่บอกก็คือเราทาง Microsoft ก็ก็พัฒนามาเรื่อยๆ ก็จะเห็นเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทุกทุกอันก็จะมีความเป็น AI ความเป็น Open AI มากขึ้น แต่แต่อย่างที่บอกก็เหนือสิ่งอื่นใดใช้อย่างระมัดระวังนะครับ Microsoft ก็มี commitment เรื่องเรื่องดีไซน์เรื่องเรื่องพัฒนาของมันก็อยู่ภายใต้ของ responsible AI นะครับ มีความ fairness ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเพศไหน ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ก็สามารถใช้ได้อย่าง inclusive นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ
ได้เลยครับโอเคขอบคุณในหาดีๆครับแชมป์ครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยว
โอเค ครับ เดี๋ยวขอบคุณ
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวชวนชวนมาใหม่นะครับสวัสดี
แชมป์ด้วยครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอเค ได้เลยครับ